ครับก็สวัสดีนะครับ ผมสมจิตยมโอภาสนะครับ ก็จะมาพรีวิวแสงตัวนี้นะครับ Convoy S สอง Plus นะครับ หลอดที่ใช้นะครับเป็นหลอด เอส เอส ที สี่สิบ G Dome นะครับ หลอดที่ใช้เป็นหลอด เอส เอส ที สี่สิบ G Dome ทั้งสองตัวเลยนะครับ เหมือนกันนะครับทำ ท้ายแบบ เป็นปุ่มกดสแตนเลสนะครับ ท้ายแม่เหล็ก แล้วก็มีไฟสีเขียวนะครับ ก็แม่เหล็กก็ใช้งานได้จริงนะครับติดแน่นนะครับ นี่ครับ ครับ ครับ เดี๋ยว เราไปดูแสงกันนะครับว่า แสงมันเป็นไงของไฟฉายสองตัวนี้นะครับแสงจะเป็นไง ครับก็วันนี้ท้องฟ้าก็จะสว่างหน่อยนะครับ ตัวแรกของเราจะเป็นสีทรายนะครับ ครับ เราปิดก่อน เปิดใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นสีทรายนะครับสีทราย เอ่อสีทรายท้ายสีเขียวเนาะ ท้ายเหมือนกัน อันนี้กินไฟประมาณสองแอมป์นะครับ ผมตั้งไว้กินไฟประมาณสองแอมป์ ครับ โหมดสาม สโตบ โหมดสองเทอร์โบ อันนี้ธรรมดาที่กินไฟสองแอมป์ นี่เทอร์โบนะครับ <coughs> อันนี้เทอร์โบ ให้ดูแสง นะครับ อ่า นะครับ ก็ โอเคเนาะเราไปดูอีกตัวหนึ่งกัน นะครับ ครับตัวนี้จะเป็นอีกตัวหนึ่ง สีแดงนะตัวนี้สีแดง อ่า ตัวนี้จะเป็นสีแดง นะครับ เหมือนกันครับ นี้กินไฟประมาณสองแอมป์ นะตั้งกินไฟไว้ประมาณสองแอมป์ <coughs> อันนี้ อ๋อกดผิดนะครับ โหมดสามจะเป็นสโตบนะครับ โหมดสองเทอร์โบ โหมดหนึ่งธรรมดาที่เป็นกินไฟประมาณสองแอมป์นะครับอันนี้โหมดหนึ่ง อันนี้เป็นเทอร์โบนะครับ นะครับ ก็ คร่าวๆนะครับแสง โอเค แค่นี้ครับ